Hi guys, Good nice day. ฉันพูดอะไรของฉันเนี่ย เออ ช่างมัน สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง All God Channel จ้า คือจะมาขอคำแนะนำก็คือ ในการที่ว่าถ้าเราจะเทียบโอนของวุฒิปวส เพื่อไปเรียนปริญญาตรีอีก2ปีใช่ไหม และทีเนี้ยต้องการสอบถามว่า เวลาแบบเราไปเทียบโอนวุฒิของปวสอ่ะ เราต้องทำอย่างไรบ้างคือหมายถึงว่า ฉันต้องไปดูแบบฉันต้องไปสมัครออนไลน์ไหม หรือฉันต้องไปเทียบโอนออนไลน์ไหม มันยากไหม โดยดูคร่าวๆอ่ะ ค่าใช้จ่ายมันก็มีคือวันแรกที่เข้าอ่ะ จะอยู่ที่ 3,750 แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันราคามันขึ้นมันเขาเรียกว่าอะไร ขึ้นยัง แล้วก็ไม่ต้องงงนะว่าทำไมถึงรู้ว่าถ้าทำไมถึงถามว่าเนี่ยช่วยแนะนำการเทียบโอนหน่อย ก็คือ ต้องการรู้แค่ว่าการเทียบโอนของปวส การเทียบโอนของปวสอ่ะเนี่ยต้องการเรียนป.ตรีเพิ่มอีก2ปีใช่ปะแล้วทีเนี้ยต้องการรู้ว่าในการเทียบโอนของปวสอ่ะมันต้องทำอย่างไรบ้าง มันต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างที่ดูเข้ามาก็คือจะเป็นสำเนาแล้วก็เป็นเอกสารส่วนตัวไม่รู้ว่าแต่แรกอ่ะคือว่าจะทำไอ้อะไรนะอะไรนี่แหละสักอย่างที่จะเป็นเล่มจำชื่อไม่ได้เนี่ยจะขึ้นที่หนึ่งคือตรงนี้เลยมันจะเป็นอันจะตอนแรกว่าจะทำตัวนี้แล้วทีเนี้ยไม่รู้จริงว่ามันใช้ไหม และเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันต้องสมัครตอนไหน หรือว่ามันต้องสมัครแบบเลยไหม หรือว่าฉันต้องไปสมัครตรงไหนไหม หรือว่าแบบฉันต้องทำยังไง เพราะว่าอันนี้คือถ้าสมมตินะ ถ้าผมใช่ไหม ถ้าไปเรียนไอ้มหาลัยใช่ไหม ถ้าไปเรียนมหาลัย ถ้าไปเรียนมหาลัยเลยอ่ะ ก็คือมันจะไม่ยากขนาดนี้ แต่ว่า ลืมคิดไปไงว่า ถ้าเรียนมหาลัย ในลักษณะการหางานอะมันอาจจะง่าย เก็ตนะว่าแบบ มุมมองแต่ละคนก็คือว่า อ้าวแล้วทำไมปวสมันหางานได้กว่า มหาลัยล่ะ อันเนี้ยไม่ถกเถียงกับใครเลยเพราะว่า ในการหางาน ในเขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนนี้จะมองที่ว่า ถ้าฉันได้ ไป วุฒิปวส1ใบ แล้วก็ปริญญาตรี1ใบ มันจะสามารถรับรองได้ไหมว่าในการหางานของคุณน่ะ มันจะง่ายกว่าไหมเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีวุฒิไอ ปริญญาแล้วก็ปวสเป็น2ใบ ในเนี้ยมันหลายเสียงหลายแขนงมากในการแบบที่บอกว่า ลองสิ ได้เลยนะเพราะว่ามันหางานง่าย แล้วเฮียต้องการรู้แค่ว่า ช่วยแนะนำการเทียบโอนของปวสหน่อยได้ไหมเพราะว่า ยังไม่รู้เลยว่าแบบในการเทียบโอนของปวสอ่ะ มันต้องเทียบโอนยังไงบ้าง เพราะว่าอันนี้คืองงที่ว่า ฉันอยากเทียบโอนของปวสเพื่อไปเรียนรามคำแหงอ่ะขึ้นให้เลยตรงนี้ รามคำแหง แล้วทีเนี้ย ได้ยินข่าวมาที่ว่ามันเข้าง่ายแต่มันจบยาก อันนี้ก็จริงนะแต่ว่า ฉันต้องการแบบ พิสูจน์ตัวเองว่าฉันทำได้อ่ะ มันก็เลย เก็ตคำที่ว่า ถ้า ไม่สู้กับมันแล้วใครจะสู้กับมันอ่ะเพราะว่า มันคล้ายๆว่า เนี่ยจะไม่อยากยอมแพ้อะไรง่ายแต่ว่า ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมว่าในการเทียบโอนหรือเทียบโอนปวสเพื่อไปเรียนปริญญาตรี2ปีอะ ต้องทำยังไง หรือ ยังไงก็คือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวจะตามไปอ่าน มันอาจจะไม่ ผมอาจจะไม่ใช่คนอ่านนะแต่ว่าสามารถคอมเมนต์แล้วก็ แนะนำกันได้นะเพราะว่าผมก็มือใหม่เหมือนกันเพราะแบบว่า ในการแบบทำอะไรแบบนี้มือใหม่มาก ที่จริงอ่ะคือว่าจะทำนานแล้วแหละ แต่ทีเนี้ย ไม่กล้าไง แล้วมันไม่กล้าตอนนี้คือ มันน่าจะทันนะทันไหมทันแหละ ในการเริ่มงานของเรา ใช่ ยังไงก็ ขอคำแนะนำจากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับว่าในการเทียบโอนของปวส ไปเรียนระดับปริญญาตรี เราต้องทำยังไงบ้าง เอกสารเนี่ยมันต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ถ้าทุกคนไม่สะดวกในการที่บอกว่า ในการพิมพ์ตอบว่าอันนี้เอกสารนี้มันที่ไม่ออกไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ ก็คือ สามารถแชร์ลิงก์มาให้ได้ว่าอ่ะลองไปดูที่มหาลัยดีนะ หรือทุกคนมีมหาลัยแนะนำไหมเพราะว่า ในการเทียบโอนปวสง่ายๆ โดยที่ต้องไม่ต้องยุ่งยากอ่ะก็คือแบบ โดยจะขอค่าเทอมที่ไม่แรงเกินไป เพราะว่าจะไม่มีปัญญาส่งเรียน แต่ขนาดนี้ก็เหนื่อยแล้ว โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้านะ ที่เข้ามาดูกัน เพราะว่าให้คำแนะนำกันสำหรับมือใหม่ของเรา <laughs> แต่ยังไงก็ขอบคุณนะครับผม เราโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่และเจอ EP ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขนะ